ศูนย์สั่งการกู้ชีพจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดภายในซอยบางเพรียงมุ่งหน้าหมู่บ้านวโรชาบริเวณสะพานข้ามคลองตะโพตำบลบางเพรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อนายภูวนัยอายุ 28 ปี ชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ในสภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดมีบาดแผลแตกที่ศีรษะช่องปากฉีกขาดเลือดไหลอาบเต็มใบหน้าสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำสวมกางเกงยีนขายาวสีดำรองเท้าหลุดหายทีมกู้ชีพให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำผู้บาดเจ็บส่งรักษาที่โรงพยาบาลบางบ่อ โดยพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสกูปปี้สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพลิกคว่ำอยู่บนถนน จากนั้นมีญาติของผู้บาดเจ็บมาขับขี่ออกไป จากการสอบถามนายชนินอายุ 30 ปีเพื่อนของผู้บาดเจ็บ ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อ้างว่าตนกับเพื่อนกลับจากซื้อของที่ตลาดบางเพียงกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักในหมู่บ้านวโรชา โดยผู้บาดเจ็บเป็นคนขับขี่ขณะลงสะพานมีรถยนต์เก๋งไม่ทราบชนิดและทะเบียนขับอยู่ข้างหน้าจู่ๆเบรกกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ของตนเกิดเสียหลักพลิกคว่ำเพื่อนที่เป็นคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บส่วนตนปลอดภัย ด้านในตั้มนามสมมุติพลเมืองดีไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ให้ข้อมูลว่า ตนขับขี่ตามหลังรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ ระหว่างลงสะพานเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บส่ายไปมาคล้ายเหมือนคนเมาแล้วเสียหลักพลิกคว่ำตนจึงจอดลงมาให้ความช่วยเหลือพร้อมโทรแจ้งกู้ภัยเข้าช่วย โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีคู่กรณีเนื่องจากเป็นการล้มด้วยตัวเอง
ไปบางพลีไหมครับ
ไปบางพลีมาจะกลับบ้านหรือไปไหนครับ
ครับ ก็จะกลับห้องครับ
ห้องอยู่ไหน
ห้องอยู่นี่วโรชา
บ้านอยู่วโรชา
ครับผม
มากันสองคนใช่ไหมครับ
ใช่
รถมันเสียหลักหรือว่าไงครับ
มันมี เบรกแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
ยังไงเมาไหม ดื่มมา
เมาไม่เมาหรอกก็ดื่มอยู่แต่ไฟเลี้ยวเขาไม่เปิดไง
คันไหนครับ เขาตัดหน้าพี่ใช่ไหมหรือว่าไง
เขาเลี้ยวไง
มอไซค์หรือรถใหญ่
รถใหญ่
รถใหญ่แต่ไปแล้ว
ไปแล้ว
รถใหญ่ตัดหน้ารถเก๋งรถกระบะ
เราจะบิดแซงครับ เขาเหยียบเบรก
อ๋อ
ไฟแดงขึ้นแล้วก็ เราต้องหลบ ถ้าไม่หลบก็ยาว
เลือดออกเยอะ